สวัสดีครับ ผมนายอนุเชษฐ์ คำทา วันนี้จะมานำเสนองานวิจัย ชุดสาธิตเซ็นเซอร์อัจฉริยะป้องกันการเฉี่ยวชนในรายวิชางานประดับยนต์ครับ ที่มาและความสำคัญ ปัญหาที่มักพบในการสอนงานวิชาอุตสาหกรรม หรือในรายวิชาช่างยนต์เอง นั้น ปัจจุบันนั้นรถยนต์ได้มีวิวัฒนาการและเทคโนโลยีต่างๆ ที่อยู่ในรถ การเรียนการสอนจึงต้องมีการพัฒนา และไล่ตามในส่วนของเทคโนโลยีให้ทัน ฉะนั้นผู้จัดทำและก็ผู้สอนเอง จึงได้จัดทำสื่อการเรียนการสอน ชุดสาธิตเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่อยู่ในยานยนต์ เพื่อนำมาจำลองและก็ให้นักเรียนนักศึกษานั้น ได้เรียนอย่างจริงจังอย่างแท้จริง เพื่อที่จะได้เรียนรู้ในส่วนของระบบเซ็นเซอร์ป้องกันการเฉี่ยวชนอัจฉริยะในยานยนต์ วัตถุประสงค์ของการวิจัย เพื่อจัดทำเพื่อประเมิน เพื่อศึกษาความพึงพอใจของชุดสาธิตเซ็นเซอร์อัจฉริยะป้องกันการเฉี่ยวชนในรายวิชาประดับยนต์ครับ กรอบแนวคิดการวิจัย การหาความพึงพอใจต่อชุดสาธิตเซ็นเซอร์อัจฉริยะป้องกันการเฉี่ยวชนในรายวิชางานประดับยนต์ ได้ศึกษาทฤษฎีที่เกี่ยวข้องดังนี้ 1. ทฤษฎีเรื่องการสะท้อนของคลื่นเสียงระบบอุลตราโซนิก 2. ทฤษฎีเรื่องระบบช่วยจอดและลดความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นในยานยนต์ กลุ่มประชากรและกลุ่มตัวอย่าง กลุ่มประชากรได้แก่ ประชากรที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้คือ นักศึกษาช่างยนต์ วิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจ ส่วนกลุ่มตัวอย่างคือ กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้ได้แก่ นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปีที่ 3 สาขาช่างยนต์จำนวน 17 คนของวิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจในรายวิชาประดับยนต์ แนวคิดทฤษฎีหลักการที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรม การหาความพึงพอใจต่อชุดสาธิตเซ็นเซอร์อัจฉริยะป้องกันการเฉี่ยวชนในรายวิชางานประดับยนต์ ได้ศึกษาทฤษฎีที่เกี่ยวข้องดังนี้ 1. ทฤษฎีเรื่อง การสะท้อนคลื่นเสียงระบบอุลตราโซนิก 2. ระบบช่วยจอดและลดความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นในยานยนต์ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลตารางที่ 1 พบว่ามีความสะดวกในการใช้งานระดับมาก แสดงความแตกต่างของอัตราการขยายได้อย่างชัดเจน อยู่ในระดับมากที่สุด ใช้เป็นสื่อการสอนได้อยู่ในระดับมากที่สุด อำนวยความสะดวกแก่ผู้สอนและผู้เรียนได้จริง อยู่ในระดับมากที่สุด มีความปลอดภัยในการใช้งานในระดับมากที่สุด เคลื่อนย้ายได้สะดวกอยู่ในระดับมาก ผลการวิเคราะห์ข้อมูลตารางที่ 2 พบว่าชุดสาธิตทำให้ทราบการทำงานของระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะมากขึ้นอยู่ในระดับมาก สามารถแสดงการทำงานของระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะได้ชัดเจนอยู่ในระดับมาก สามารถแสดงการใช้งานระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะเพื่อให้เห็นผลต่างอยู่ในระดับมาก ชุดสาธิตที่สร้างขึ้นใช้งานง่ายและสะดวกปลอดภัยอยู่ในระดับมาก ความพึงพอใจในการใช้งานชุดสาธิตนั้นอยู่ในระดับมาก ส่วนประกอบของนวัตกรรม เซ็นเซอร์อัจฉริยะหน้า รีโมทคอนโทรล ยานยนต์สาธิต เซ็นเซอร์อัจฉริยะด้านหลัง กล่องควบคุม ตัวส่งสัญญาณเสียง ขั้นตอนในการใช้สื่อ 1. เปิดสวิตช์ on ที่ตัวยานยนต์สาธิต 2. บังคับและทดสอบชุดสาธิต เซ็นเซอร์อัจฉริยะป้องกันการเฉี่ยวชน 3. ปิดสวิตช์ off เมื่อไม่ใช้งาน 4. บันทึกผลการทดสอบ รูปส่วนประกอบและการสร้างชุดสื่อสาธิต ชุดเซ็นเซอร์อัจฉริยะป้องกันการเฉี่ยวชน ในรายวิชางานประดับยนต์ สรุปผลการใช้นวัตกรรม ชุดเซ็นเซอร์อัจฉริยะป้องกันการเฉี่ยวชนในรายวิชางานประดับยนต์ ทดสอบแล้ว ความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญทั้ง 5 ท่านอยู่ในระดับที่มาก และความพึงพอใจของผู้เรียนต่อชุดสาธิตก็อยู่ในระดับมากเช่นกันครับ แนวคิดการพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมให้ดีขึ้น 1. ควรออกแบบชุดสาธิตการทำงานของระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะป้องกันการเฉี่ยวชนในรายวิชาประดับยนต์ให้มีโครงสร้างที่ใหญ่กว่าเดิม จะทำให้ง่ายต่อการสาธิตให้นักศึกษาได้เห็นอย่างชัดเจนมากขึ้น 2. ชุดสาธิตเซ็นเซอร์อัจฉริยะป้องกันการเฉี่ยวชนในงานรายวิชาประดับยนต์ควรมีมากกว่า 1 ชุดสาธิตครับ ขอจบการนำเสนอวิจัยเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ